มาแล้วกรงหมามาแล้ว กรงหมามาแล้ว มันจะเฮาเขาเป็นเถอะวะ อ๋อจะไปยังเดบะเนี่ยเอาน่ะไปตันทางอยู่
ยกขึ้นยกขึ้น
เออเอานี่ละเอาวางไปแทนกรงหมานี่เอาอันนั้นลากเอาของหมาไปพุ่น
ครับ ฟังก่อน
มาแล้วครับกรงหมามาแล้วเงิน2,000เออเอาออกกัน ก็เฮาเป็นวะ
ฟังแบบนี้เลย
ละละละ
วันนี้ขึ้นไป ว่ะ
เออ
แม่ประตูเปิดเท่าปีเลย
เอา ไปเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมประตูทางหลัง
ดีนะมันเบาอ่ะ
เออเดี๋ยวมันบอก
ไป
ปานนั้นเนี่ยบัดคือยังคุยแท้ว่าเอาเหล็กกล่องอันว่ามันเหล็กอันนี้พะนะว่า วันนี้ให้เหล็กอันนี้คือเก่า โอ้พยาบาลนี่ฉันออกสิขาดทุนนี่เราเฮ็ดผิดพลาดไปเรื่อยแล้วเราก็ได้ นั่น เอามาเลยเอามาติดนี่เลยนี่นี่บ่
อ๋อ
เอามาติดนี่เอาลูกหมาเข้าไป
เอาทานี่เลยนะครับ
เออเอาทาแบบว่าหันนี่แหละ อ่ะ นั่นละ เอาเข้ามาแบบนี้ทีละตัวสองตัว
เดี๋ยวขาก่อน
ขาไม่ต้องเอาใส่หรอก
ไม่ต้องใส่เลยครับ
แมนไม่ต้องใส่รุ่นนี้
มันจะตกบ่ล่ะ
เมื่อ
ขามันไง
มาตก
ตกนะ
ตื่นกงไหมวะ
อ้าว ได้บ้านใหม่แล้วนี่ คือแพนด้าดิ
ไอตัวป่วน ได้กงไงก็เก่าละบาดนี่ ขอแต่ว่ามันหลอดบ่ได้
ครับ ว่าหนาเราเลย
อ้าว มาเร็วมาเร็ว
นั่นขามก็ตกเลยวะว่าเทียนแนวไหนวะ หลอดได้ซะเนาะ
บ่ได้เลยครับ
บ่ได้บ่
ครับบ่ได้
บ่ได้บ่
หาเราได้ก็
ครับมานี่
เอ้ยตัวนี้ก็เฮาดีแต่ว่า
มานี่ครับ นี่แหละเจ้าฝูง
เจ้าฟู
ตัวผู้ตัวเดียวในกลุ่มเนี่ย
ทางนี้เลย
ฉันรอดได้แหละเอิ้นเขาขึ้นเอาไปแก่แท้ๆเอาเนี่ยไปทำเนี่ยดำๆเนี่ย
ผ่าแล้วครับ
เอาออกเลยออกไปเลยออกไปน้ำกันเลย
อันนี้เอาไว้ไหน
เอาไว้นี่ก็ได้มองบัตรหน้าประตูนี่ก็ได้ เอาหัวเสียบแล้วบัดนี้ มีประตูให้ด้วย ให้ชบาขึ้นไป แล้วก็ให้ชบาลงมา มันยังไม่ชินครับยังไม่ชินเอา ซะอี
ผมกลับเลยครับเนี่ย
ครับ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 ผม ยังไม่ชินครับ เอาหัวออกได้วะเอา ว้ายบักจอมดื้อ มันก็ดื้อสุดๆเลยเหรอนี่ไหม สบายแล้วผมทีนี้ เดี๋ยวผมเอาผ้าเอาอันนี้มันยังนี่มา แนวของใส่กันด้วยนี่ สบาย จะโวยวายทำไมฮะสบาย นี่แหละ อยากจะนอนก็นอนที่นี่อยากจะอยู่ก็อยู่ยังไงก็แล้วแต่ ได้ที่อยู่ใหม่ละ อยากจะนอนแบบไหนก็มานอนซะ อยู่แบบ คุณนายจริงๆนะพวกเองเนี่ย เอาขี่แล้วเอาเจิม โอ้ยไอ้เต่าเอ้ยขี่เหรอ ไอ้นี่แหละมันขี้มันก็ล้างง่ายมันไม่เหมือนไอ้นี่ มันไม่เหมือนไอ้กะละมังพลาสติก ไอ้นั้นมันล้างยาก มันกลัวตก ถ้ากลัวตกก็มาทางนี้ต้นลูกเป๊ะเอานี่ อันน่ะไม่มีตกไม่มีตกแน่นอน จะไปเกลี่ยขี้ของ นั่นแหละ ตอนน่ะพวกน่ะเฮียนพาเด้อวันนี้เริ่มเฮียนเป็นน่ะ พวกน่ะ พวกน่ะ ถ้าเป็นเตียงแบบนี้มันล้างง่าย ขี้มันก็ลงตรงนี้ ก็ล้างฉีดออกลงร่องน้ำแล้วก็ ยิงยาวไปลงท่อระบายน้ำข้างหน้าบ้านนู้นเลย ผมวางแผนไปหมดแล้ว เอาสะดวก ถ้ารู้ว่ามันเป็นอันนี้ก็อย่าออกมาตัว สนุกเลยทีนี้มีพื้นที่ให้เล่น เงิน 2,000 บาทนี่ไม่รวมเตียงอันนี้เตียงมีอยู่แล้ว ชบาออกมาหาลูกแล้ว ไม่ใช่ พัดลมตัวนี้เปิดให้ทั้งวันทั้งคืนเลย ก็คือสงสารมันเนาะมันก็น่าจะร้อนน่าจะอะไรก็เปิดให้มันซะ ชบาออกมาเร็ว อย่าเพิ่งออกไป อ่ะ แล้วมันจะวิ่งไปกัดคนอื่นซะ มันห่วงลูกมันเดาทางไม่ถูกครับตอนนี้ นั่นแหละ หูว่าบ่นี่ว่าลูกขึ้นไปหาลูกจังได มาทางนี้มาทางนี้ใช่ป่ะ เอามาทางนี้เร็วมาทางนี้มา ขึ้นไปหาลูกมานี่มานี่มานี่ ใช่ป่ะมานี่ใช่ป่ะมานี่ มานี่เร็วมานี่มามานี่มา มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มาขึ้นทางนี้อ้าว แล้วมันสิหมุนไปเฮ็ดหยังก็ว่าที่มาเฮ็ดหยังสิมาเรียนรู้อีหยังนี่ มานี่มานี่มานี่ชาวบ้านมานี่ เร็ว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  มานี่ดิมานี่ดิ นี่นั่นก็ไปมุดเป็นบ้ามาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็ว ใช่ป่ะ มานี่มานี่ขึ้นไป เบิ้งขึ้นไปนี่ขึ้นไปนั่น โอ้บ้าเอ้ย อะไรกินขี้ลูกอ่ะกิน ขี้มันนั่นแหละ มันกินขี้ลูกนะชบา เอาก่อนยาวๆก็บ่กินละขี้น่ะ เอากินขี้ไหม เอากินแต่ก่อนสั่นก่อนยาวๆบ่กินเอา ขี่แปดกงไว้หรอนั่ง มันยังไม่คุ้นชินครับ ยังไม่คุ้นชินกับกรงใหม่ ไม่ตัวนี้เหยียบขี่ของไปแปดแม่ป่ะนี่ แม่ก็เหม็นขี่เลย ยังไม่ไปถึงไหนเลยเหม็นขี้ซะละ เอาชาวบ้านมันก็ไปเหยียบขี้ลูกเลยอีบ้าเอ้ยเห็นไหม ขี้ก้อนนี่ไหม ขี่สู้กันดมมันละสู้น่ะ เหม็นกับเหม็น กินไหมกินขี้แล้วนะ มันก้อนใหญ่จริงมันก็ไม่กินนะชบา โอ้ยสิเหม็นขี้ลูกมันกินมากินแล้ว มึงคอแข็งแล้วมึงดิชบา มึงก็ทำไปได้เนาะ มึงก็แข็งนะมึง ไอ้เต้า ไอ้เต้าไอ้เจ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 ้าไอ้เอาขี่หลังแม่เอาขี่หลังแม่เอาขี่หลังแม่เออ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 ขี่หลังแม่ซะ จะร้องทำไมเนี่ย นอนลงนอนลงนอนลงให้ลูกกินนมมาเร็ว นอนลงนอนลงชบานอนลง มันยังไม่คุ้นอ่ะ นอนลงนอนลงนอนลง นอนลง มันก็ผอมเหลือเกินข้าวกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ให้กินข้าว เยอะกว่าคนอีก ปริมาณเยอะกว่าผม2 จานอ่ะ มันหมดเลยต้องไปเติมอีกนี่ใช่ไหมหัวอาหาร เมื่อวานกินให้กินข้าวชงกับปลาทู ข้าวคลุกปลาทูให้กินชอบมากเลยปลาทู นอนลงนอนลงลูกนอนลงนอนลงเออ นอนลงเนี่ยนอนลง นอนลงเออนอนลง เอ๊ะมันไม่ยอมให้ลูกกินนมนอนลงดีๆให้ลูกกินนม นอนลงดีๆลูก ก็หูได้ว่าลูกหิวนมแสดงกล้ามดากซื่อๆนี่ นอนลงดีๆ เนี่ย เอ้ยบายขี่แล้วว่ากูป่ะเนี่ย นอนลงดีๆ เออ มันเป็นอย่างมันห่วงอะไรติเดียวเนี่ยฮะ เอา มา มาไอ้เต้าไป นี่อย่า นี่ห้องให้ยังเห็นไหม อันนี้ เป็นไรเป็นไรเป็นไรหนุ่มน้อยเป็นไร มันยังไม่คุ้นชินเนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เดี๋ยวมันก็คุ้นเดี๋ยวลุกขึ้นต่อ ตีซะดอกคือเอานอนลง อยู่บนนั้นแสนสุขสบาย พัดลมก็มีให้ทั้งวันจะเอาอะไรอีกชบา พัดลมก็เปิดให้ตลอด ทำกรงให้ถึง 2,000 บาทเอาอะไรอีก จะเอาอะไรอีก โอเคครับ ได้กรงแล้วสบายใจ กรงที่มันกว้าง <laughs> เมื่อคืนไอ้ตัวไหนมาออกได้ มันออกปั๊บผมนึกว่ามันจะลงร่องน้ำมันไปนอนอยู่ข้างไอ้กะละมังสีดำอ่ะ มันออกมาแล้วมันไม่ไปไหนเลยมันนอนมันเข้าไม่ได้ร้องแหกปาก โอ้ นี่ก็มีกล้องคอยสอดส่องตลอดครับ ทีนี้ก็จะดูยากหน่อยเพราะว่า มันพื้นที่เยอะ ปกติมันจะไปอยู่ตรงนั้นจะเห็นหมด อันนี้มันพื้นที่เยอะก็จะแผนกล้องหาเอา กลัวมันเข้าไปในซอกนั้นจังเลยเนี่ย ที่มันตะโกนร้องแหกปากอยู่เมื่อกี้เนี่ย สบายไหมชบา พอมีเตียงแล้วนะ โอเคครับ ทำได้เท่าที่ทำครับ มีคนหนึ่งบอกว่า ขายหมามันบาป ผมอยากจะเก็บไว้อยู่นะครับ ที่จริงแล้วอ่ะอยากจะเก็บไว้ทุกตัวเลย แต่ว่ามันไม่มีกำลังเลี้ยง เพราะว่าผมต้องเดินทางตลอด หมาก็น่ารักซะด้วยก็อยากเก็บไว้ทุกตัวเลย ผมก็ขายตัวละ1,000เอง คนที่เขาเอาไปเขาก็ไม่ได้เอาไปฆ่านี่เขาเอาไปเลี้ยง <laughs> ไม่บาปหรอก เขาไปเลี้ยงครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ